สวัสดีครับ วันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Green Season หรือฤดูฝนของประเทศไทย ในหลายพื้นที่คงมีฝนตกไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับ และที่นี่ก็เช่นกันครับ เราอยู่กันที่อำเภอวังน้ำเขียว อำเภอที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา และก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนมากๆ และใน อี พี นี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะไปกางเต็นท์กันที่ไร่รวยรินวังน้ำเขียวครับ พวกเราเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า อ่า สักประมาณ สิบเอ็ดโมงก็เริ่มขึ้นเขากันแล้ว และตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วครับ บรรยากาศเริ่มดีแล้ว
อืม
สวยแล้ว นี่นะทุกคน มาถึงที่ไร่รวยรินแล้ว แต่ดูบรรยากาศสิ หมอกลงแบบ ลงมาบนทิวเขาแบบ เยอะมากตอนนี้ เหมือนฝนทับท่าจะตก แต่ความรู้สึกว่าที่นี่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันไม่ตกหรอก มันน่าจะเป็นฝนจากไอหมอก อ่า มันน่าฝน ฝน ฝนที่มาจากหมอก น่าจะไม่แรง เดี๋ยวจะลองเซตเต็นท์ดู ถ้าไม่ไหวก็จะ จะวิ่งเข้ารถ มาไปเซตเต็นท์กันครับ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยพี่อู๋เขาก็เลยลงไปกางเต็นท์อยู่นะคะทุกคน ส่วนตัวหนูก็รอในรถนะ เพราะว่ากลัวจะไม่สบายนะคะ ก็พี่อู๋จะอาสาลุยเองตอนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นฝนจริงๆเดี๋ยวพี่อู๋ก็จะกลับมาหลบที่รถนั่นแหละ โอเค แต่ที่นี่มาถึงแล้วสวยมากๆ เพราะว่าหมอกขึ้นนะ คือให้อารมณ์เหมือนเราแบบไปภาคเหนือเลย เพราะว่าจริงๆปีนี้เรายังไม่ได้ไปเหนือเลยเนาะ ประมาณปีหนึ่งแล้ว ใกล้จะได้ช่วงที่เราจะได้แบบโรดทริปไปเหนือแหละ ก็เหมือนกับได้มาที่นี่ชดเชยไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ หนุ่ม หนุ่มผู้ดื้อรั้นจะกางให้ได้นะคะ แม้ฝนตกนางก็ไม่หยุดนะ <laughs>
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't.
อัตราค่าบริการการกางเต็นท์ของไร่รวยรินวังน้ำเขียวอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อคนนะฮะ โทรศัพท์เนี่ยมีคลื่นทุกเครือข่ายเลย แล้วก็มีไฟฟ้าให้ใช้ สัตว์สามารถเข้ามาได้นะครับ แต่ต้องดูแลน้องๆด้วยนะ แล้วก็ส่วนสำหรับใครที่ไม่อยากจะกางเต็นท์นะฮะขี้เกียจพกเต็นท์มามีสองแบบนะฮะให้เพื่อนๆเลือกก็คือมีรถบ้านเป็นห้องแบบรถบ้านเนอะแล้วก็เป็นเต็นท์นะฮะเต็นท์เช่าที่นี่มีหลายไซส์หากเพื่อนๆต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อที่เพจไร่รวยรินโดยตรงจะดีที่สุดเลยครับ เป็นไงครับโอ้โห กล้องกล้องกี่ตัว
<laughs> กล้องจริงแค่สองตัว
โอ้โห
นี่กล้องหลอก
อย่างโปรอ่ะเฮ้ยอย่าไปบอกว่าหลอกบอกเนี่ยกล้องทั้งหมด
กล้องอะไรกล้องหลอกอ๋อโอเค
จะได้ดูโปรดูโปร เป็นไงความรู้สึกแรกที่เข้ามา
สบาย ดีอากาศดีมากคือแบบเราเข้ามาตอนที่ฝนมันเพิ่งหยุดตกอ่ะก็เลยเห็นหมอกดูดิแล้วตอนนี้หมอกก็ยังอยู่อ่ะทุกคนดูดิคือมองไปข้างหน้าเราสวยมาก พี่อู๋บอกว่าเป็นการกางเต็นท์ที่สบายที่สุดแล้ว เพราะปกติจะต้องแฮกจะต้องร้อนต้องสู้แดด
ใช่ ใช่เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันคือหน้าร้อน
ใช่
ไปที่ไหนก็คือร้อนหมด
ใช่แต่ที่นี่คือแบบ
แต่ตอนนี้เราเข้าหน้าฝนแล้ว เป็นช่วง <laughs> ที่เราชอบมาก อ่าโอเค เดี๋ยวต่อเหลือแค่กลางเทเลสอีกนิดเดียวเอง
To my Who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? Got me in a dark place if you couldn't tell. I know we want the same things, but the lines we've drawn are heaven and hell. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face.
ก็คือเดี๋ยวที่ลานเนี่ยมีร้านอาหารตามสั่งด้วยมีร้านกาแฟด้วย
อืม
หมูกระทะก็มีนะ
อืม
อาหารมีเป็นจานเดียวใช่ไหม
ข้าวผัด ใช่
อืม
ข้าวผัดหมูไก่ข้าวทอดกระเทียมหมูไก่ข้าวต้มหมูไก่ข้าวไข่เจียวหมูสับผัดมาม่าหมูไก่
อืม ง่ายๆไม่มีทะเลพูดง่ายๆ
อ่าไม่มีทะเลไม่มี
หมูไก่หมูไก่
แล้วก็ยำวุ้นเส้นยำหมูยอยำรวมมิตรลาบหมูไก่
อ่ายำก็ยังเป็นหมูไก่
อ่า หมูไก่ใช่แล้วก็หมูกระทะแหละ
เดี๋ยวจะกดโทรสั่งเลย
อ่าอ่าได้ได้
เนาะ
สวัสดีค่ะไร่รวยริน
ครับผมจะสั่งอาหารหน่อยครับ
คะรับอะไรบ้างคะ
อ่าข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่นะคะ
แล้วก็ข้าวผัดไก่
คือคือไม่ใส่หมูไม่ใส่ไก่ไม่ใส่อะไรใช่ใช่ไหมคะเอาไข่เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับข้าว ใช่ข้าวผัดไข่หนึ่งแล้วก็ข้าวผัดไก่หนึ่ง
ข้าวผัดไข่หนึ่ง
อ๋อ สรุปเลยนะ ไม่ต้องรีวิวก็แล้ว
อืม
สองร้อยบาทหวาน
อืมคุ้มมาก
โคตรคุ้มเลย
อืมดูดีมาก
วิวอย่างนี้
โอ้บอกเลยว่าวิวเหมือนแบบว่า ให้อารมณ์เขาให้เราคิดถึงภาคเหนือจริงๆแบบได้ดูหมอกกับกลางหุบเขาใหญ่เลยอ่ะอืมใช่
ตั้งแต่ขับมาแล้ว ตั้งแต่ขับมาแล้ว บรรยากาศแบบช่วงนี้เขียวต้นไม้อะไรเงี้ย
ใช่
เขียวหมดแล้ว คือ หลังจากนี้เป็นต้นไป ยาวจนถึงปีใหม่
อืม
ที่เนี่ยจะสวยตลอด
อืมอืม
อยากจะบอกให้ทุกคนถ้ามีโอกาส
แวะมาได้เลย
มาที่นี่หรือหรือหรือ วังน้ำเขียวอะมีหลายลาน ถ้ามีโอกาสมาได้เลยช่วงนี้เพราะว่า
อืม อืม
ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงปีใหม่
อืม
อากาศดีแน่นอน
ไม่ได้ปูผ้านะคะ
ป่าป่าไม่นั่งเก้าอี้เอาเข้าไปเฉยๆ อืม มันเปียกไง ในวันที่พวกเรามาฝนก็สลับหยุดสลับตก ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยนะ แต่แรกมาด้วยหมอกนะฮะ ปุยๆขาวๆหลังฝนหยุดก็จะมีหมอกแบบนี้ทั้งวันจริงๆครับในวันที่พวกเรามาโชคดีจริงๆ รู้ไหมอะไร
พลาสติก สกอตเทป
แปะเต็นท์ซ่อมเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
เมื่อกี้เลยเมื่อกี้ดึงไม่ดี ใครใช้พวกเต็นท์ออโต้ต้องระวังให้ดีนะเวลาดึงบางทีขาขาเต็นท์มันไปเกี่ยวกับมุ้งข้างบน
มันไปเกี่ยว อืม
ไม่รู้เลยเราไปถ่ายดูหวานไม่ถ่าย ไม่รู้ติดได้หรือเปล่า
เห็นนี่ไง
แต่ก็ติดไปก่อนแล้วกัน
มองเห็นเลย
เพราะว่าเดี๋ยวพวกตัวอะไรมันเข้ามา
เต็นท์นี้เราซ่อมไว้เยอะมากค่ะเพราะว่าเป็นเต็นท์ที่เรา
ชอบชอบชอบ
ชอบแล้วกะว่าเออใช้ไปเถอะใช้จนมันพังอ่ะ
ใช้ไปเถอะใช้จนพังอ่ะเนี่ย
อืม
นี่แปะได้เนี่ยอุ๊ย
แปะได้
ได้ได้ได้
ก็แปะแปะมาทั้งเต็นท์แล้วอะ
อืม
มีจุดจุดที่เขาเนี่ย
ติดเพราะว่าติดแค่ไม่ให้แมลงเข้าเฉยไม่ได้สวยงามอะไรหรอก
โดนผีเสื้อกิน ใช่ ตรงนี้ก็มีจุดที่โดนผีเสื้อกินค่ะเก็บเก็บไม่ดีแล้วเราเราไม่เห็นว่ามีผีเสื้อมาอยู่ในเต็นท์เรา
มาไข่อืม
ใช่ก็เลยโดนผีเสื้อกินเต็นท์ ไม่ทับมันหรอกเดี๋ยวมันก็ไป ตีนมันน่ากลัวชะมัดเลยอะฮะบรรยากาศถูกใจไหม
ถูกใจสิ
ถูกใจมากคนเนี้ย
อืม แล้ว หน้าที่นั่งเราดูสิน่ารักปะ
น่ารัก
น่ารักมากเลยนะมองไปแล้วแบบมีต้นไม้อะ
อืมน่ารัก
แล้วก็มีเต็นท์ของของของพี่คนนั้นเขานั่งอยู่นะ
อืม
มันก็จะเป็น prop แบบเออเรามองไปเราเรารู้สึกดีอ่ะ
อืม
เออ
เห็นเต็นท์เห็นรถบ้านเห็นดอกไม้น่ารักน่ารักมีทางเดินมีภูเขาแล้วก็ จริงๆมีหมอกแต่ว่าตอนนี้หมอกหายไปแล้ว
ใช่ก็ตั้งแต่ต้นคลิปเพื่อนๆคงเห็นแล้วแหละ
ใช่อืม
หมอกเต็มเลยเนี่ยหมอกเพิ่งมาลดตอนตอนเย็นนี่เองแต่ดูท่าทางเดี๋ยวคืนนี้ฝนตกอีก
อืม อืมตอนแรกจะเช่าพัดลม
เออวันนี้วัน
ลมอย่างโฟลเลย
วันนี้ลืมลืมเอาพัดลมมาเพื่อนๆ
อืม
ก็เลยขับมาแบบเอ้าลืมหยิบพัดลมมาแต่แบบเออ
อืม
ต้องบอกสารภาพตรงๆเมื่อกี้นอนหลับไปตื่นหนึ่งเลยอะเพราะว่าพอเซตเสร็จปุ๊บไม่รู้ทำอะไรอะ
อืม อืม
สรุปไม่ต้องเช่าลมแรงมากดูสิ
อืม
เต็นท์เตินโป่งเลย
ไม่บอก ไม่บอกว่าหลับเขาก็เชื่อ <laughs> นะ นายังแบบเพิ่งตื่นจริงๆเหมือนถูกปลุกอ่ะเออ
เอาละละเออเออ ตาปูดตาปูด
อืม
นอนสบายตอนนี้มากางเต็นท์ตอนนี้มา มามากินหมูกระทะกันครับทุกคน
นี่
มันเยอะมากดูเนี่ยใส่
อ๋อ เยอะมากใช่ได้กินหมูกระทะกับบรรยากาศแบบนี้ดีมาก
เป็นโลอะ จริงเนี่ยวิวข้างหลังหวานแบบเออดีอะดูบรรยากาศกินหมูกระทะของพวกเราสองคนเพื่อนๆหวานเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องดีกว่าแล้วก็ให้เพื่อนเสพบรรยากาศไปพร้อมๆกับเราแล้วเราก็กินให้เพื่อนๆดู <laughs> โอเค มาลองชิมกัน น้องหวานบอกว่า แซ่บนักแซ่บหนา เนี่ยอย่างนี้เลย ไม่มีความเป็นสุกี้ที่เราเข้าใจนะฮะอันนี้คือน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะหวานเนอะ กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะแต่อยากอยากจะมาบอกทุกคนนิดนึงว่าการมาที่นี่อยากให้เตรียมเชือกเตรียมสมอมาเยอะนิดนึงนะดูดิ พอตกเย็นลมแรงมากเลยแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปของพวกเราที่เราใช้เต็นท์เนเจอร์ไฮวิลเลจสิบสามเนี่ย เราไม่เคย ต้องมา ขึง หูตัวนี้เลยนะหูตัวนี้คืออะไร ตัวรั้งเต็นท์ จริงๆเป็นเป็นหูที่แบบว่า ผมไม่เคยใช้เลยนะ แต่รอบนี้เนี่ย save ไว้ก่อนนะก็คือ ลมแรงมากไม่เคยไปกางวิลเลจสิบสามแล้วเจอลมแรงขนาดนี้เลยนะฮะ <laughs> หลังคาจะเปิดแล้วก็เลยขึงไว้ทั้งหมดเนี่ยทุกจุด นะฮะ มุมทั้งสี่มุมเพิ่มขึ้นไปอีก เนอะ เนี่ย ก็เลยอยากจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้ลมมันจะกรรโชกนะฮะ ยังไงเตรียมสมอเตรียมเชือกให้พร้อมนะครับผมแล้วก็สมอเนี่ยยิ่ง ไซส์สี่สิบยิ่งดีสามสิบว่ายาวแล้วสี่สิบมาได้ยิ่งดีนะฮะ เพราะบางทีเนี่ย สามสิบว่ายาวแล้ว ลมกระโชกมันตีขึ้นเนี่ยกระชากหมดได้นะฮะ ก็เลยคิดว่ วันนี้เดี๋ยวก็คง เอาของที่สามารถเก็บเข้าไปในเต็นท์เนี่ย ได้เนี่ยเราก็จะเก็บเข้าไปข้างใน แล้วก็คงปิดเต็นท์ อยู่กันแต่ในเต็นท์ คงไม่เปิด awning ไว้อย่างนี้ฮะ เจอกันที่ บรรยากาศของวันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันครับ <laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนมาดูแรงไม่แรง
ฝาไฟหลุด หนูหลุดไปแล้วรอบหนึ่งด้วย
ฝาหลุดเร็ว
แล้วก็หลุด
อ๋อ เหรอ จริงๆดีไซน์เขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะไม่ได้เป็นแบบอย่างนี้นะดีไซน์เขาเป็นซาลาเปาแบบนี้นะนี่ แรงไม่แรง หลุดไปแล้ว ตามราคาครับ ร้อยเดียว
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทบ้าเลยร้อยหนึ่ง <laughs> ตามราคาครับไฟดวงละร้อย
อ่ะร้อยเดียวเหรอ
พังซื้อใหม่ <laughs>
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my Who's making the rules I abuse? I'm confused enough. Why don't you think we could talk? Am I not the one who always comes through? Got me in a dark place if you couldn't tell. I know we want the same things, but the lines we've drawn are heaven and hell.
โทนจัง
I can't sleep when you're not talking.
นี่ตรงนี้นะตอนแรกตื่นเช้ามาตั้งใจจะแบบเออถ่ายวิวให้เพื่อนดูตรงนี้พอ แต่พอหันกลับมาทางขวาครับข้างเต็นท์เราเอง นี่ เดี๋ยวพาไปดู หมอกมีตลอดเวลาเลยอะถ้าเพื่อนๆนั่งตรงเนี้ยล็อกเนี้ย เนี่ยฮะ ดีไหมครับ ล็อกที่เรามาตั้งเต็นท์ก็คือล็อกที่หกสิบเอ็ดนะ เดี๋ยวดูให้ ล็อกนี้ล็อกที่เท่าไหร่ ไม่มีตัวเลข ล็อกที่เราตั้งเต็นท์คือหกสิบเอ็ด แล้วก็ล็อกที่เราตั้งโต๊ะถัดไปเมื่อวานเขาเพิ่งมูฟออกไปตอนบ่าย คือล็อกที่หกสิบ อ่ะตื่นแล้ว <laughs> ตอนแรกจะนั่งตรงนู้น เห็นเป็นซอกเขานึกว่าจะมีหมอกไหลเข้ามา หันหน้าไปทางนี้ฟินกว่า
เมื่อกี้หนูไปเข้าห้องน้ำหนูก็บอกอยู่ไทยเนี่ยแน่น
เออ ยาชิปังยา ชิปัง
ที่ว่า
ว้า แกล้งมาโอ๊ยกอดใหญ่เลยน่ารักจัง
น้องทำอะไรนะ
อ๋อนี่ลูกสิงโตเหรอเนี่ยนี่ซิมบ้าเหรอ
ฉันบอกฮะ มีตัวติดแล้ว ติดแล้ว
ชอบไหม
ชอบ
นะดีนะ ถึงจะรู้สึกว่าเอ้ยบางคนแม่งชอบทักแบบ มาไม่ลำบากแต่นี่
อ่า
สนุก
กลายเป็นว่าจริงๆอ่ะเราชอบแบบเนี้ยบรรยากาศแบบเนี้ยต่อให้ฝนตกเราก็ไม่ติด
ใช่ใช่ ยุโรปมาก
ถามจะถามหนูว่าชอบไหมอ่ะ
ยุโรปมาก
หนูให้ที่เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ที่หนูคิดว่าหนูน่าจะชอบสุดแหละ
ของปีนี้แหละ
ของปีนี้ของปีนี้
ถ้าปีนี้นะ
ใช่ใช่
ก็อย่างว่าเนี่ยเพิ่งเข้าหน้าฝนด้วยแหละ
ใช่ใช่
อืมเพิ่งเพิ่งเข้าหน้าฝนก็เลยจะเริ่มจะเริ่มเห็นบรรยากาศแบบนี้กันแหละ
ความมันลงตัวหมายถึงว่าอ่าแดดไม่ร้อนอ่ะเราอาจจะมาในถูกช่วงฤดูกาลคือเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วก็
อ่าอ่าใช่
มีหมอกอากาศดีเห็นวิวที่ชอบด้วยความจริงๆอ่ะเราเป็นคนชอบภูเขา
อืม กรอบ ตอนนี้ก็อาบน้ำ แต่งตัวเรียบร้อยพร้อมจะเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำของลานไร่รวยรินกันก่อนเนาะ ในจุดที่เราอยู่อย่างที่บอกฮะเป็นลานมะขามป้อมนะฮะก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังลานของเราเลย อันนั้นก็เป็น ที่สุขาผู้ชายนะแล้วเขาก็แยกชายหญิงอ่ะแยกชายหญิงชัดเจนนะ สะอาดดีครับ มีที่แขวนมีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็อุ่นจริงใช้ได้จริง แล้วก็อันนี้ ห้องน้ำก็เป็นชักโครกแบบนี้สะอาดดีครับ แล้วก็ด้านขวาก็เป็นของผู้หญิงนะ อ่าแล้วก็มีจุดล้างจาน ล้างมือล้างหน้า อยู่ณจุดเดียวนี้เลยนะครับ ห้องน้ำไม่ได้น้อยนะเพราะว่ามันมีด้านล่างอีกอย่าลืมแค่ว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ย หลักๆมันเป็นแค่ สองลานเอง มันก็เลยมีห้องน้ำให้ตรงนี้แค่อย่างละห้อง แล้วก็นู่นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชม อี พี นี้ของพวกเรากันจนจบนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะฮะรบกวนกดให้เราด้วยนะฮะ เพื่อที่ได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปของพวกเราส่วนวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ